เฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะ
พูดเพราะๆสิคะ เอาอะไรคะ
ฉันมี challenge ให้พวกเธอทำรับคำท้าไหม
รับค่ะ
เห็นทำกับข้าวมันเก่งนักเก่งหนา เก่งจริงอะปิดตา แล้วสุ่มหยิบของคนละชิ้น ถ้าทำกับข้าวออกมาอร่อยได้ ฉันจะให้เลย10,000 บาท
มาค่ะ เริ่มที่ปื้มก่อนเลย1 2 3อันนี้ค่ะ ต่อไปพี่เก๋ค่ะโอ้โห รู้ไหมว่าคืออะไรที่หยิบมา
หมูสับ
ต่อไปพี่บัวค่ะแทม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 รู้ไหมว่าคืออะไรที่หยิบมาพี่บัว
กะหล่ำค่ะ
รู้ไหมว่าหยิบอะไรมา
ซอสโคชูจังเอาไหนเดียไปหมดอันนี้เนาะ
อะไรคะพี่ไหม
ผักกูด
พี่เมย์หยิบมาอย่างหนึ่ง แป้งขนมจีน พี่แหม่มอะไรคะ
แตงกวาค่ะ
ขอไอเดียหน่อยค่ะ เอาอะไรคะ แล้วเราเอาไปตำเหมือนตำส้มตำได้ไหมคะ
มันจะได้ได้ไงมันมีซอสหรือว่าเราจะผัดกะเพรา
โอ้โหหนักกว่าปื้มอีกจะผัดยังไง ใบกะเพราก็ไม่มี
ราดหน้าหมูแล้วก็ซอส
โคชูจัง เฮ้ยไหนๆก็มีขนมจีนแล้วเราทำราดหน้าหัวไก่โอกไหมคะราดหน้าค่ะโอเคไปเพื่อเงินหมื่นค่ะ ทุกคนเพื่อเงินหมื่น
อ๋อซอสโชชูจังก็มา
หน้าตามันแบบน่าสงสัยมากเลยตอนนี้เส้นไก่อกเราพร้อมแล้วค่ะ เรารอน้ำราดหน้า
โอ้ยน่ากินอยู่นะ
มามามาทุกคนเรียกพี่แมนแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่มันเมนูอะไรเนี่ย
ราดหน้าหัวไก่อกเชฟภัตตาคารคิดไม่ได้เลยค่ะ
ใช่
มันดูแปลกๆอย่างกับสุกี้เลย
ไม่แปลกพี่แมนต้องชิมค่ะ สุดล้ำสุดครีเอทีฟเลยอันเนี้ยโอ้โหเป็นไงคะ
เผ็ด
อ้าวแล้ว10,000อ่ะ
10,000แบบนี้ยังไม่ผ่าน ไว้ครั้งหน้าฉันจะให้แก้ตัวใหม่ ฝีมือการทำอาหารของพวกเธอสู้ฉันไม่ได้แม้แต่ปลายขี้เล็บ
ใครเป็นคนคิดคะเนี่ยเมนูเนี้ยกินไม่ได้เลยอ่ะ